อันนี้เห็นเขาทำก็เลยลองมาทำดูมันสวยจริง นี่คือต้น ตำลึงนะ เห็นเขาทำใน TikTok ก็เลยลองมาทำดู สวยไหม นี่หัววาน นี่ก็สวย แต่ชอบนี่มากกว่า นี่ เรามาแต่งนี่น้องออกยอดแล้ว